สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณเชื่อตอนนี้ ประวิตรกับประยุทธ์กำลังซดเกาเหลากันอยู่ คนละมุมห้อง คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่วูดซัมกล่าวผ่านรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ บาทอ่อนค่าดอลลาร์แข็ง เศรษฐกิจไทยกำลังหมดแรง แสงสว่างอยู่ที่ไหน ช่วงหนึ่งในรายการคุณทักษิณกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ 30 กันยายนว่า หากมองแบบเลแมนหรือคนทั่วไป นายกเรียกตัวเองว่าเป็นนายกมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา ซึ่งครบ 8 ปีแล้ว ก็ควรที่จะต้องรู้ตัวเอง ดังนั้นหากจะเลี่ยงบาลีแบบที่ถนัดมา เพราะมีศรีธนญชัยอยู่ด้วย จะเลี่ยงไปเลี่ยงมาแบบที่ผ่านมาเป็นนายกแล้ว ก็บอกว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มันเลี่ยงจนวันนี้ชนกำแพงแล้ว ดังนั้นทุกคนมองว่าครบ 8 ปีแล้ว ส่วนจะเลี่ยงบาลีอย่างไร ตนไม่รู้ศาลจะคิดอย่างไร ตนไม่ก้าวล่วง แต่ตนน่ะคิดว่าวันนี้ป้อมหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น สั่งเกาเหลามานั่งคนละมุมห้อง ส่วนผมสั่งก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นมานั่งตรงกลางห้อง ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองชี้ชะตา 30 กันยายน ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ตีความคำร้องของสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน กรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ หลังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้อง และมีมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 เสียง รับไว้พิจารณาวินิจฉัย อีกทั้งยังมีมติ 5-4 เสียง ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2565 จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย ตลอดเวลากว่าเดือนที่ผ่านมา หลังจากพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 1 ทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี หน้าที่ของพลเอกประวิตรที่รักษาการแทนพลเอกประยุทธ์นั้น เหมือนนายกรัฐมนตรีทุกอย่าง การที่พลเอกประวิตรรักษาราชการแทน แม้สภาพโดยรวมของประเทศยังคงอยู่ในระบอบและเครือข่ายอำนาจกลุ่มเดิม แต่บรรยากาศบ้านเมืองสังคมและประชาชนกลับรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ในช่วงเวลา 1 เดือนเศษ การบริหารและการขับเคลื่อนประเทศยังเป็นไปอย่างปกติ การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อมีมติอนุมัติและการเห็นชอบเรื่องต่างๆ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยเช่นกัน รวมถึงการแต่งตั้งข้าราชการในกองทัพ กระทรวงทบวงกรมต่างๆ เพื่อทดแทนคนเก่าที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน สิ้นปีงบประมาณ โดยเฉพาะการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ก็เป็นไปอย่างราบรื่น เป็นบรรยากาศในช่วงเดือนเศษที่ประชาชนและสังคมโดยรวมนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในรอบ 8 ปีสำหรับผลวินิจฉัยตีความของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 30 กันยายนนี้ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าจะเป็นเช่นไรรวมไปถึงยังไม่สามารถก้าวล่วงคำตัดสินชี้ขาดได้ซึ่งที่ผ่านมามีการคาดการณ์และวิเคราะห์หากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันให้รัฐสภาเลือกนายกคนใหม่ในบัญชีที่พรรคการเมืองแจ้งไว้หากไม่ได้ก็เลือกบุคคลจากนอกบัญชี แต่ถ้าการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปียังไม่สิ้นสุดลงพลเอกประยุทธ์ก็จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามเดิมแต่สภาพบรรยากาศการผ่อนคลายต่างๆจะเป็นไปอีกแบบความขัดแย้งและปัญหาต่างๆจะพัฒนาไปสู่อะไรหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกของประชาชนซึ่งรับรู้มาตลอดว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเกิน 8 ปีแล้วและต้องการความเปลี่ยนแปลงความคืบหน้าล่าสุดฝ่ายค้านบุกยื่นปปช.ฟันประยุทธ์อุดดาอเนกปมทุจริตแง้มจ่อเชือดรมต.อีกเพียบ เมื่อเวลา 9:30 น.ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายณัฐวุฒิบัวปทุมสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยนายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาติร่วมยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อขอให้ปปช.ไต่สวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.กับพวกร่วมกันกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่กรณีการอนุมัติและใช้จ่ายงบกลางให้กับกระทรวงอว.รวมทั้งขอให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจและนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกกรณีคดีทุจริตคำสัญญาลวงซื้อขายถุงมือยางขององค์การคลังสินค้ามูลค่า 112,500 ล้านบาท นายประเสริฐกล่าวด้วยว่าเรื่องแรกพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นสำนวนต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์กับพวก 6 คนประกอบด้วยนายอเนกและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลจำนวน 3 คนและนักการเมือง 2 คนทุจริตต่อหน้าที่เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและพวกบิดผันการใช้อำนาจกรณีการอนุมัติงบกลาง 2,054 ล้านบาทผิดวัตถุประสงค์และหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้คือซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นและไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนเป็นต้นการใช้งบดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามรายละเอียดที่ ใน TOR เช่นเรื่องของตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการเรื่องระยะเวลาการอบรม2วันและมีค่าที่พักค้างคืนข้อเท็จจริงอบรมเพียงครึ่งวันค่าอาหาร4มื้อผู้อบรมได้เพียงมื้อเดียวเป็นต้น นายประเสริฐกล่าวด้วยว่าเรื่อง2ยื่นสำนวนต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์กับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในฐานะกำกับดูแลการคลังสินค้าหรืออคส.ปล่อยปละละเลยในการอายัดเงิน 2,000 ล้านบาททั้งที่ควรจะเร่งดำเนินการแต่กลับเพิกเฉยกลับไม่ได้สั่งการใดๆจนบัดนี้เงินยังไม่ได้คืนทอดเวลาให้กับผู้กระทำความผิดทำการฟอกเงินทำให้รัฐเสียหายซึ่งพลเอกประยุทธ์และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์สามารถติดตามเส้นทางการเงินได้แต่กลับไม่ได้สั่งการใดๆเพื่อการระงับยับยั้งจนเกิดความเสียหายเมื่อถามว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นเรื่องให้ปปช.มีนัยยะเกี่ยวกับประเด็นวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในวันที่ 30 ธันวาคมนี้หรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่าเอกสารที่ได้จากการตรวจสอบ จากกรรมาธิการและเรื่องอื่นๆประกอบแล้วเสร็จพอดีจึงเป็นเหตุที่ยื่นในวันนี้และไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้น เมื่อถามว่าหลังจากนี้ จะมีรัฐมนตรีคนใดถูกยื่นต่อปปช.เพิ่มเติมนายณัฐวุฒิกล่าวว่ายังเหลืออีกหลายคนซึ่งเราจะแบ่งเป็น2กรณีคือ 1. ยื่นในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้าน 2. ยื่นในนามพรรคการเมืองภายใต้คณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มีนายชูศักดิ์สิรินินเป็นประธานคณะทำงานซึ่งยังมีอีกหลายสำนวนที่ต้องพิจารณาและจะต้องทยอยดำเนินการในรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุดอัยการธนกฤษเปิดขั้นตอนกฎหมายทำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปมวาระ 8 ปีนายก 27 กันยายน ดร.ธนกฤษ วรธนัชชากุล อัยการจังหวัดประจำสำนักอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานกระบวนการยุติธรรมสถาบันนิติวัฒน์ สำนักงานอัยการสูงสุดได้ให้ความเห็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรีผ่าน Facebook ส่วนตัวความว่า ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องของสส.พรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรีในวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นั้น ข้อกฎหมายที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีดังกล่าวซึ่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้แก่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 ข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2562 และระเบียบศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการบริหารจัดการคดี พ.ศ.
2563 โดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจโดยสังเขปดังนี้ 1. ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์คณะทุกคนต้องร่วมพิจารณาคดีและร่วมทำคำวินิจฉัยเว้นแต่มีเหตุถูกคัดค้านหรือมีเหตุจำเป็นอื่นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หรือหากตุลาการคนใดนั้นไม่ได้ร่วมในการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีย่อมไม่มีอำนาจหน้าที่ทำคำวินิจฉัยในคดีนั้น 2. องค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาคดี และในการทำคำวินิจฉัยต้องประกอบด้วยตุลาการไม่น้อยกว่า 7 คน 3. การทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ถือเสียงข้างมากในกรณีคะแนนเสียงเท่ากันให้ศาลปรึกษาหารือกันจนกว่าจะได้ข้อยุติ 4. ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนจะงดออกเสียงในประเด็นใดประเด็นหนึ่งตามที่ศาลกำหนดไว้ไม่ได้เว้นแต่ตุลาการผู้นั้น จะไม่ได้ร่วมในการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดี 5. คำวินิจฉัยของศาลอย่างน้อยต้องประกอบด้วยข้ออ้างและคำขอตามที่ปรากฏในคำร้องขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยข้อโต้แย้งในคำชี้แจงข้อกล่าวหาประเด็นแห่งคดีสรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการพิจารณาเหตุผลในการวินิจฉัยในแต่ละประเด็น และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นมาอ้างอิงรวมทั้งผลแห่งคำวินิจฉัย 6. ในการวินิจฉัยคดีจะเริ่มต้นจากการที่ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนทำความเห็นส่วนตนเป็นหนังสือพร้อมทั้งแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อจากนั้น ที่ประชุมจะปรึกษาหารือร่วมกันแล้วจึงมีการลงมติในการวินิจฉัยคดีและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง 7. คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้มีผลในวันที่อ่าน 8. ความเห็นส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ทำโดยสังเขปและต้องเผยแพร่ต่อสาธารณะ โดยเผยแพร่ผ่านทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและปิดประกาศไว้ณที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีคำวินิจฉัย 9. สำหรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาใน 30 วันนับแต่วันที่มีคำวินิจฉัย